แม้แต่ผ้าเหลืองเองก็ไม่ควรอยู่เหนือกฎหมาย หากต้องการรักษาแก่นแท้ของพระธรรมให้ดำรงอยู่ตลอดไป เมื่อศาสนาในประเทศไทยถูกใช้เป็นเครื่องมือ และกลายเป็นช่องว่างช่องโหว่ในการทุจริตคอร์รัปชัน ข้อเสนอเชิงรูปธรรมนะครับ จึงเกิดขึ้น ข้อที่ 1 คือจัดระบบการตรวจสอบบัญชีวัดให้โปร่งใสมีการเปิดเผยรายรับรายจ่ายเหมือนกับองค์กรอื่นๆ เรียกเก็บภาษีจากเงินบริจาคบางส่วน เพื่อให้รัฐสามารถนำเงินนั้นไปทำนุบำรุงศาสนสถานต่างๆ ในตามต่างจังหวัด โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษีทางตรงจากประชาชน ปฏิรูปโครงสร้างคณะสงฆ์เพื่อลดการรวมอำนาจรวมศูนย์ของอำนาจ และเพิ่มความโปร่งใสในการแต่งตั้งและโยกย้าย ส่งเสริมบทบาทของประชาชนและภาคประชาสังคม ในการมีส่วนร่วมตรวจสอบศาสนสถานและสงฆ์อย่างสร้างสรรค์ ให้วัดมีสถานะเหมือนองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ต้องแสดงบัญชีต่อสาธารณะ เพื่อรักษาความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างยั่งยืน เราคงไม่สามารถที่จะแยกเรื่องของศาสนากับการเมืองได้ เพราะว่าตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับการเมืองเปรียบได้กับพลังสองด้านที่ประคับประคองและควบคุมกันอย่างแนบแน่น บางครั้งการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมทางการเมือง การควบคุมทางความคิดและการสร้างอำนาจ เช่นในยุคมืดของยุโรปที่คำสั่งสอนของศาสนาจักรคือความจริงแต่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีใครกล้าที่จะตั้งคำถาม และเมื่อการตั้งคำถามจะเผชิญถึงการลงโทษอย่างรุนแรง หรือในยุคล่าแม่มดที่ความเชื่อที่ไม่ตรงกับศาสนาจะกลายเป็นความผิดถึงชีวิต ในอีกด้านหนึ่งศาสนาเองก็ใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อขยับขยายอิทธิพลของตัวเอง ความเชื่อถูกส่งต่อผ่านทูต ผ่านการเจรจา หรือแม้กระทั่งผ่านการยึดครอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทั้งศาสนาและการเมืองนั้น ต่างใช้ซึ่งกันและกันมาโดยตลอด แล้วในประเทศไทยล่ะ ในสังคมประเทศไทย ศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธ สอดแทรกอยู่ในโครงสร้างสังคมอย่างลึกซึ้งทุกพิธีกรรมทุกช่วงเวลาของชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงหมดลมหายใจ มีพระสงฆ์หรือวัดเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามคือในระบอบประชาธิปไตยที่ควรจะต้องตรวจสอบได้ ศาสนากับการเมืองควรอยู่ร่วมกันในลักษณะแบบไหน เราคงไม่สามารถกดรีเซ็ตประเทศให้เริ่มต้นใหม่ได้ในทันที เพราะศาสนาได้ฝังรากลึกในทุกมิติของชีวิตคนไทยไปแล้วอย่างยาวนาน แต่เราควรเริ่มต้นที่การตั้งคำถามและกล้าที่จะตรวจสอบ เมื่อศาสนาถูกใช้เป็นเครื่องมือและกลายเป็นช่องว่างช่องโหว่ในการทุจริต เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาทุจริตในวงการพระสงฆ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของการหลอกลวงผู้คนผู้ศรัทธา การโยกย้ายเงินการบริจาคโดยไร้การตรวจสอบ ความสัมพันธ์กับข้าราชการหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับศีลธรรมของพระสงฆ์เอง เช่นการใช้เงินไปกับอบายมุขหรือความสัมพันธ์กับสีกา จุดเปราะบางที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องเงิน เงินบริจาคที่มากมายมหาศาลแต่ไม่มีระบบการรายงานไม่มีการเสียภาษีไม่มีการเปิดเผยบัญชีแม้จะอยู่ในชื่อของการทำนุบำรุงศาสนาเองก็ตามแต่ก็กลายเป็นช่องทางสร้างอำนาจและผลประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มเท่านั้น คนไทยถึงเวลาที่จะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หากเรายังยึดมั่นว่าศาสนาคือคุณธรรมศาสนาคือแสงสว่างทางสังคมก็ยิ่งต้องกล้าที่จะตรวจสอบความโปร่งใสในองค์กรศาสนาโดยเฉพาะคณะสงฆ์ในประเทศไทยที่มีลักษณะเป็นรัฐซ้อนรัฐ บทสรุปก็คือศาสนาไม่ควรถูกแตะต้องอย่างไร้การตั้งคำถามเพราะความศรัทธาที่แท้จริงต้องมีการตั้งคำถามที่มองให้เห็นถึงปัญหาและกล้าที่จะแก้ไข สังคมไทยจะเติบโตได้อย่างมีคุณภาพก็ต่อเมื่อทุกภาคส่วนสามารถตรวจสอบซึ่งกันและกันได้ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย